ตอนนี้กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้ายกเลิกด่านตรวจความมั่นคงใน 3 จังหวัดชายแดนใต้หลายเส้นทางนะครับที่มีการยกเลิกด่านตามนโยบายในการลดด่านตรวจขณะเดียวกันก็มีการปรับแผนปฏิบัติการก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ในวันพรุ่งนี้ครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการพูดคุยสันติสุขที่ผ่านมาครับ ด่านตรวจความมั่นคงในเส้นทางสายสำคัญนะครับเช่นด่านตรวจเกาะหม้อแกงซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมจังหวัดสงขลากับ3จังหวัดชายแดนใต้ ยกสิ่งกีดขวางและด่านตรวจออกครับเช่นเดียวกับบริเวณด่านตรวจใกล้ค่ายอิงคยุทธบริหารที่เชื่อมระหว่างจังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลา และด่านตรวจบริเวณเส้นทางเข้าเมืองปัตตานีที่มีการยกเลิกการตั้งด่านตรวจเช่นกันนะครับด้านพันเอกเอกวริศชอบชูผลโฆษกกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าบอกว่าการปรับปรุงด่านตรวจต่างๆเป็นไปตามนโยบายของแม่ทัพภาค 4 ครับที่ดำเนินการมาประมาณเกือบ2 สัปดาห์แล้ว โดยด่านตรวจความมั่นคงหลักๆจะยังคงอยู่นะครับแต่จะถูกปรับปรุงให้ดูดีขึ้นส่วนด่านในหมู่บ้านชุมชนหรือเส้นทางรองที่ไม่จำเป็นก็จะรื้อถอนออกไปทั้งหมด เว้นแต่บางด่านครับที่ยังมีความจำเป็นต้องคงไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนนะครับโดยเฉพาะช่วงที่เข้าสู่เดือนถือศีลอดที่กำลังจะมาถึงในต้นเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งด่านทุกแห่งจะถูกปรับมาเป็นด่านที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนที่ออกไปประกอบศาสนกิจนอกจากนี้ก็ยังเป็นไปตามแผนการปรับลดด่านตรวจหลังการพูดคุยสันติสุขนะครับ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ครับโดยจะลงพื้นที่สำคัญเชิงสัญลักษณ์ด้านศาสนาและวิถีชีวิตพหุวัฒนธรรมนะครับทั้งในจังหวัดปัตตานียะลาและก็นราธิวาสเช่นมัสยิดกลือเซะศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยววัดช้างให้มัสยิดกลางประจำจังหวัดต่างๆรวมไปถึงเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแล้วก็ด่านพรมแดนในอำเภอเบตงด้วยครับ